สวัสดีครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกวนมึนตัวยงนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังถ้าแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันต้องกราบขออภัยจริงนะครับแต่ว่าแอดมึนแล้วก็ไอ้เปิดไอ้ปองเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ไอ้โรตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
จริงๆเนี่ยกะจะและมีความพยายามที่จะมองข้ามผ่านไอ้ปัญหาที่ศาสดาดื่มฉี่เนี่ยนะครับเพื่อนผู้นำทางจิตวิญญาณนะครับของคนคลั่งน้ำปัสสาวะทั้งหลายเนี่ยครับเพื่อนๆ <laughs> ที่ก่อนหน้านี้ เอ่อกล่าวหาโจมตีลุงนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นการที่ เออรู้ปัญหาเกี่ยวกับชายแดนแล้วทำไมไม่แก้ไขแล้วถนนหนทางบ้าบอคอแตกอะไรก็ช่างหัวมันเลยครับเพื่อนๆที่จับไอ้นั่นมาโยงไอ้นี่มาโยงแล้วก็ปั้นวาทกรรมไปจนถึงบ่อนคาสิโนช่างหัวมันเลยครับเพื่อนๆไอ้แอดมินก็แค่งงเฉยๆนะครับว่าก่อนหน้านี้ทำไมถึงโจมตีและกล่าวหาลุงนะครับทั้งๆที่ในอดีตนะครับสวมเสื้อคลุมคำว่ารักชาตินะครับเพื่อนๆปกป้องผลประโยชน์ของประเทศชาตินะครับสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเอ่อนำดอกไม้ไปให้ทหารในยุคสมัยปฏิวัติใหม่ๆนะนะ <laughs> โอ้โหหนักเลยกูกาวนี้ตายเลยนะครับแล้วพอเขาทำงานจนมีผลงานได้ดิบได้ดีส่วนตัวก็แค่สงสัยอยู่ๆช่วงหลังๆทำไมถึงเกลียดชังเขาหรือเปล่านะครับมีอคติอะไรในใจหรือไม่พอแอดมือเนี่ยนะครับนั่งเทียนนะครับเพื่อนนึกไปนึกมาครับเพื่อนอ๋ออาจจะเป็นตอนช่วงสมัยที่แกเนี่ยติดคุกติดตารางหรือเปล่านะครับทำให้สาวกดื่มฉี่ทั้งหลายเนี่ยนะครับเริ่มหูตาสว่างบางคนก็รู้สึกสะอิดสะเอียนว่ากูเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตวะ <laughs> กูทำอะไรลงไปอ้าวไม่เป็นไรช่างหัวมันนะครับโอ้ตายแล้วหนักเลยกูไอ้งามไส้กูจะไปไหวไหมเนี่ย อี พี นี้คืออยากจะบอกว่าคุณกล่าวหาว่าคนอื่นเนี่ยเขาชั่วเลวทรามหมดทำไมคุณไม่ด่าตัวเองบ้างครับเพื่อนเพราะอะไรล่ะครับเอาในอดีตถ้าหากมันเก่งมันมีความรู้จริงเนี่ยมันจะกล้าเอ่ยปากชมนชเอ็นเปื่อยว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ดีที่สุดเหรอครับ <laughs> โอ้ไอ้รอดตาโปดตายเลยบันเทิงกันละมึงคราวนี้นะครับตัวเองก็มีความผิดพลาดมากมายมหาศาลครับไปอวยไปเชียร์นักการเมืองจนมันขายสมบัติชาติแล้วเคยทวงคืนได้หรือไม่สมบัติชาติไม่ว่าจะเป็นพลังงานหรือแม้กระทั่งไอ้ค่า เอฟ ที อย่างค่าไฟเนี่ย <laughs> โอ้ตายแล้วไอ้งามไส้พอเขามีอำนาจนะครับเพื่อนเขาก็วางคนของเขาแล้วก็สืบทอดกันอย่างยาวนานจนบ้านเมืองเนี่ยมันจะชิบหายกันหมดขนาดไอ้แค่รถโดยสารนะครับประจำทางเนี่ยแพงหูจี่เลยนะครับไอ้รถไฟลอยฟ้าที่อ้างว่าคุณภาพชีวิตจะดีขึ้นกลับบอกตรงๆหนักยิ่งกว่าโรฮิงญาเพราะอะไรค่าแรงสามร้อยกว่าบาทค่ารถไฟไปกลับร้อยกว่าแล้วยังไม่ได้เข้าซอยเลยนะครับมันเคยมีไอ้สื่อระยำตามบอหน้าไหน ออกมาเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนกทมและคนไทยที่ไปร่วมเดินขบวนกับมันบ้างครับเพื่อนๆจริงๆแล้วเนี่ยมันมีหลายอย่างเลยนะครับที่คนไทยถูกเอารัดเอาเปรียบจากความผิดพลาดของการไปเชียร์นักการเมืองส่วนตัวไม่อยากจะเท้าความเพราะเห็นแก่ผลประโยชน์ของประเทศชาติจึงมองข้ามในเรื่องระยำตำบอลบางอย่างได้นะครับ และคุณลองไปสังเกตดิครับพรรคการเมืองแดงคนข้างแดงคนข้างส้มเขาก็มองข้ามเรื่องความระยำตำบอลของพรรคการเมืองเขาได้หมดลุงตู่เขาไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับประเทศทำไมเรื่องเล็กๆน้อยๆมองข้ามไม่ได้ทุกวันนี้ใครเป็นผู้แทนของประชาชนที่มันมีคะแนนเสียงมากมายทำไมคุณไม่ตำหนิหรือต่อว่าไอ้ผู้แทนระยำตำบอลเหล่านั้นล่ะว่าทำไมไม่ออกมาปราบสแกมเมอร์แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในขณะที่พวกคุณมีอำนาจมากมายมหาศาลลุงตู่เนี่ยลงเลือกตั้งก็ไม่ได้คะแนนเสียงท่วมท้นเพราะอะไรสื่อไม่สนับสนุนครับเพื่อนๆสื่อนะไปรับใช้นักการเมืองหมด <laughs> โอ้โหตายแล้วจนสุดท้ายเนี่ยแกบอกอ่าถ้าอย่างนั้นมึงก็อยู่กันให้ได้นั่นกูวางมือทางการเมืองกันแล้วกันได้ดิบได้ดีไปเป็นองคมนตรีรับใช้เบื้องพระยุคลบาทคุณจะไปซ้อก่อนบ่อนทำลายทำไมครับคุณจะไปแซะอะไรครับให้มันเกิดการตั้งคำถามของไอ้บรรดาคนที่ต้องการล้มล้างการปกครองครับเพื่อนๆมันเป็นปัญหาครับเพื่อนๆบอกก่อนนะครับจะอ้างว่ารักชาติบางครั้งบางทีเนี่ยคุณต้องดูด้วยว่าคนเราไม่มีใครทำถูกเสมอและลุงตู่เนี่ยนะครับเขาไม่ได้มาใส่ใจปัญหาเรื่องตะเข็บชายแดนเพราะอะไรถ้ามัวแต่รบกันไม่ได้พัฒนาประเทศมันไม่เหมือนกับยุคนี้สมัยนี้จะเอาสมบัติชาติไปยกให้เขาครับเพื่อนๆยกตัวอย่างพรรคการเมืองเนี่ยจนมันมีคลิปหลุดออกมาคนเขาด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองพอคุณตั้งม็อบหรือจัดม็อบนำขบวนเป็นยังไงคนรักชาติเขาก็ไปช่วยไปสนับสนุนคุณเกินครึ่งนะครับก็มีแต่คนรักลุงตู่ทั้งนั้นแหละครับเพื่อนๆแต่เขาไม่แสดงออกครับเพื่อนๆเพราะคนไทยเนี่ยบางครั้งบางทีเขามองผลประโยชน์ของประเทศชาติเป็นหลักใครทำเพื่อประเทศชาติมากที่สุดลุงตู่เขาบอกเองนะครับว่าเขาไม่ได้เก่งที่สุดเขาต้องอาศัยทุกเลี้ยวทุกแรงแต่พวกคุณเนี่ยกลับไม่เป็นเลี้ยวไม่เป็นแรงแถมยังไปหาเรื่องเขาอยู่เรื่อยๆ <laughs> โอ้โหตายแล้วเห็นเขาโต้ตอบไม่ได้ก็ใส่ร้ายกันสนุกสนานเลยมันก็ไปเข้าทางนะครับเพื่อนของสื่อชังชาติอย่างพวกสื่อส้มสื่อแดงปั้นวาทกรรมใส่ร้ายป้ายสีหนักยิ่งกว่าเดิมคนไทยสับสนไม่เข้าใจเพราะอะไรครับคนไทยเนี่ยอ่านหนังสือน้อยครับเพื่อนๆมีคนเพียงเอ่อแค่จำนวนหนึ่งเท่านั้นครับที่พอจะมีความรู้ทางการเมืองและสาเหตุที่คนไทยเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องการเมืองนะครับเพราะอะไรครับเพราะสื่อมันถูกซื้อไปเกือบหมดแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหยิ่งเห็นพรรคการเมืองเนี่ย ไปอวยพรวันครบรอบบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆของสื่อผู้นำศาสดาดื่มเยี่ยวเนี่ยไอแอดมึนเห็นแล้วมันชื่นใจครับเพื่อนๆ <laughs> รู้สึกประทับใจ ที่เขาเนี่ยจะกลับมาคืนดีมารักใคร่กันนะครับเพื่อนๆมามองท่านองคมนตรีใหม่เป็นศัตรูทางการเมืองเหมือนกันทั้งทั้งที่ท่านองคมนตรีใหม่ไม่รู้เรื่องนะครับเพื่อนๆไม่ได้ยุ่งเกี่ยวทางการเมืองพูดสักแฮะยังไม่มีเลยนะครับเพื่อนไอ้ที่ไปไปเนี่ยนะครับประชาชนเขาโพสต์ออกมากันเองเพราะเขาคิดถึงครับเพื่อนๆคุณดูสิครับทุกวันนี้ขนาดคนละครึ่งอะภาพจำลุงตู่ลอยขึ้นมาเลยไอ้ชาวบ้านชาวช่องตาสีตาสาที่ไปลงคะแนนเลือกพรรคการเมืองส้มพรรคการเมืองแดงฝันผวาเพิ่งตื่นรู้นะครับว่ากูทำอะไรลงไปวะ <laughs> โอ้ยงามไส้ถ้าไม่เช่นนั้นเศรษฐกิจมันคงไม่พังพินาศโตยากแบบนี้แหละครับถ้าหากลุงตู่ยังมีโอกาสได้รับโอกาสจากประชาชนในการเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัยเผลอๆโครงการแลนบริดจ์เนี่ยนะครับเพื่อนๆเดินหน้าไปเนี่ยอุ้ยอีกไม่เกินสิบปีคนไทยมีอนาคตที่ดีกว่าคุณลองดูสิครับเพื่อนๆส่วนตัวนะครับคิดว่าศาสดาดื่มเยี่ยวเนี่ยนะครับเพื่อนอาจจะมีส่วนในการรู้เห็นเป็นใจช่วยเหลือนักการเมืองเพราะอะไรล่ะครับเพื่อนพอมันมีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันมันก็อ้างความรักชาติแล้วก็เอาคนมาขับไล่แทนที่จะปล่อยให้คนเหล่านี้มันทำระยำตำบอลไปนะครับเพราะอะไรล่ะครับเอาสุดท้ายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีกระบวนการทางการเมืองกระบวนการทางยุติธรรมเนี่ยนะครับในการเอามันเข้าคุกมารับโทษแต่นี่อะไรครับเพื่อนพอนั่งนึกไปนึกมาบอกก่อนนะครับนี่ไอ้เป๋อไอ้ป่องนั่งเทียนนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้วกูละเมอขึ้นมาเองนะครับกูคิดว่ามันพวกเดียวกันหรือเปล่าวะเพราะอะไรนะครับมันเป็นไปได้ยังไงครับเพื่อนๆด่ากันแทบเป็นแทบตายสุดท้ายคนโดนหลอกคือคนเสื้อส้มคนเสื้อเหลืองและก็คนเสื้อแดงนะครับเพื่อนๆเพราะอะไรล่ะครับเอ้ามันจับมือร่วมหัวกันเป็นรัฐบาลบ้างฝ่ายค้านบ้างเอาช่อดอกไม้ไปอวยพรวันเกิดบ้างแบบนี้ประชาชนไม่โดนหลอกล่ะครับเพื่อนๆส่วนตัวก็เริ่มมาต่อมเอ๊ะทำงานตรงนี้ละเมอขึ้นมานะครับบอกก่อนกูละเมอเยอะกูนอนมากนะครับ <laughs> ว่าอ๋อไอ้ที่มันเกิดการทุจริตคอร์รัปชันและมันเกณฑ์คนไปขับไล่เนี่ยคือเป็นการเปิดช่องและสร้างความชอบธรรมให้นอชอเอ็นเปื่อยมันหนีนะครับเพื่อนๆ <laughs> เพราะอะไรล่ะครับเอ้าพอมันเกิดการปฏิวัติรัฐประหารนอชอเอ็นเปื่อยมันก็อ้างได้เนี่ยมันถูกยึดอำนาจถูกใส่ร้ายป้ายสีมาหลอกควายสีแดงควายสีส้มต่อได้ตายเลยไอ้คนเสื้อเหลืองอยู่ๆเป็นคนกลายเป็นควายเพราะอะไรถูกไอ้พวกศาสดาดื่มเยี่ยวหลอกไปด้วย <laughs> โอ้กูก็โดนอีกแล้วโอ้ตายเลยหนักเลยกูคราวนี้ไอ้รอดตาป้อน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองสองเช้าสองเย็นสองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองสองสนุกและสุขใจและจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองสองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง